โอเค
หนึ่งสองเอาหรือยังพร้อมนะคะ หนึ่งสองอ้าวป้า โอ้ย
อ้าวกรอบเลยกรอบปลา ก็กรอบที่ลูกกรอบกำเลยนี่ลงมา นี่กำงี้ โน่นไปตรงย่าๆโน่น ไปยังย่าๆโน่น
แว่นรอแล้วมั้งเรา
ไป นู่นนะแว่นมาตามแล้วแม่ แว่นมาตามแล้ว ลงไปแล้ว
ไม่ไหว